ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการบอกเล่าสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะพาเพื่อนๆไปชมสเปคทางเทคนิคของตัว Yamaha FZ ศูนย์ เก้า ซึ่งมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งนะครับที่ได้ชื่อว่านักบิดมือใหม่อย่าไปแตะมันเด็ดขาด ทั้งจากความดิบเถื่อนและการที่มันไม่มีอะไรมาช่วยเหลือผู้ขี่เลย โดยสำหรับตัวรถ Yamaha FZ ศูนย์ เก้า ได้ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกเมื่อปลายปี สองพันสิบสาม เพื่อวางจำหน่ายต่อไปในฐานะรถมอเตอร์ไซค์โมเดลปี สองพันสิบสี่ โดยคู่แข่งหลักของมันก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม Middle Heavyweight Naked Bike ซึ่งช่วงเวลานั้นก็จะประกอบไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ เอ็ม วี Agusta ตระกูล แปดร้อย Triumph Street Triple และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวรถ Kawasaki แซด แปดร้อย โดยโจทย์การสร้างขั้นต้นของตัว Yamaha FZ ศูนย์ เก้า ก็มีอยู่ว่าทางค่ายเนี่ยต้องการให้มันเป็นรถ Naked Bike ที่มีอัตราการตอบสนองติดมือ จัดจ้านและตัวรถต้องมีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษในเวลาเดียวกัน ดังนั้นจากการเปรียบเทียบรูปแบบเครื่องยนต์ต้นแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สอง สูบเรียง สี่ สูบเรียง หรือ V-Twin สุดท้ายเครื่องยนต์แบบ สาม สูบเรียงต่างหาก ที่ตอบโจทย์การใช้งานของตัวรถอย่างที่ Yamaha ตั้งใจเอาไว้ และเพื่อให้เครื่องยนต์ความจุ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ที่ว่านี้มีอัตราการเรียกแรงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมากยิ่งขึ้นทาง Yamaha จึงได้ตัดสินใจพัฒนาชุดเพลาเหวี่ยงแบบ Cross Plane Crankshaft ที่แต่เดิมจะมีแค่เพียงในตัวรถ Yamaha ว แซด เอฟ อาร์ วัน เท่านั้น ให้มาอยู่ในเครื่องยนต์ของเจ้า FZ ศูนย์ เก้า ด้วย จนทำให้ตัวเลขพละกำลังสูงสุดที่ได้จากเครื่องยนต์ลูกนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า พี เอส และแรงบิดค่อนข้างสูงอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร และเพื่อให้ตัวรถมีความคล่องตัวในการควบคุมชุดโครงสร้างหลักของมันจึงได้ถูกออกแบบใหม่นะครับ ให้เฟรมกลางเนี่ยสอดอยู่ด้านในจุดยึดของสวิงอาร์มอีกที ไม่เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปที่ตัวเฟรมจะขนาบอยู่ด้านนอกของจุดยึดสวิงอาร์มนั่นจึงทำให้เฟรมกลางของตัว FZ ศูนย์ เก้า นั้นมีความบางเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากนี้จากการที่ผมได้เคยไปคุยกับเซลล์ตอนที่ตัวรถ FZ ศูนย์ เก้า ถูกนำมาวางจำหน่ายในบ้านเราใหม่ๆ เขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าสาเหตุที่โช้คของตัว FZ ศูนย์ เก้า เนี่ยถูกติดตั้งให้เหมือนกับนอนเกือบจะขนานพื้นโลกก็เป็นเพราะว่าทาง Yamaha ตั้งใจให้มันสามารถทำงานได้ดีตอนที่ล้อหน้าของตัวรถลอยขึ้นมานั่นเอง เรียกได้ว่าคิดออกมาแล้วตั้งแต่แรกนะครับเผื่อสำหรับสายยกเท่านั้นยังไม่พอท่านั่งของมันเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบสปอร์ต naked bike ทั่วไปนะครับแต่ด้วยโจทย์การใช้งานที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ทางนักออกแบบของทาง Yamaha จึงได้มีการเซตท่านั่ง แล้วก็ทรวดทรงของตัวรถ FZ ศูนย์ เก้า ให้มีความเป็น roadster motard หรือก็คือรถมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ต naked ที่มีการปรับเอาลักษณะแบบสูงๆโย่งๆของตัว motard bike มาใส่เข้าไปด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่ยังคงส่งผลมาถึงตัวรถ Yamaha MT ศูนย์ เก้า รุ่นปัจจุบัน ดังนั้นด้วยการออกแบบตัวรถทั้งหมดที่ว่ามาในขณะที่น้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวของมันมีตัวเลขแค่เพียง หนึ่ง ร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์กลับมีแค่เพียงตัวคันเร่งไฟฟ้า ซึ่งจะทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่ที่ชื่อว่า D Mode โดยไม่มีระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัวระบบ Traction Control หรือแม้แต่ระบบ เอ บี เอส ก็ยังไม่มีมาให้วงเล็บเฉพาะตัวรถที่ถูกนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราเท่านั้น มันจึงกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มือใหม่ห้ามไปแตะเด็ดขาดในทันที ขนาดมือเก๋าบางคนยังจะเอามันไม่อยู่ซะด้วยซ้ำ ทีนี้ถ้าหากเพื่อนๆถามว่าแล้วไอ้ตัว Yamaha FZ ศูนย์ เก้า มันมีความเกี่ยวข้องกับ MT ศูนย์ เก้า ยังไง ผมพูดแบบนี้เลยดีกว่าครับว่า อันที่จริงตัวรถ FZ ศูนย์ เก้า ก็คือโมเดลเดียวกันกับ MT ศูนย์ เก้า นั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยเหตุผลทางการตลาดบางอย่าง จึงทำให้ตอนที่ทาง Yamaha ตั้งใจจะนำรถมอเตอร์ไซค์โมเดลนี้ไปวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกา พวกเขาจะต้องมีการปรับชื่อรถมอเตอร์ไซค์ใหม่นะครับจาก MT ศูนย์ เก้า ให้เป็น FZ ศูนย์ เก้า โดยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางลูกค้าหลายๆ คนในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทวีปอเมริกาเหนือนั้น ยังคงคุ้นหูกับการที่ทาง Yamaha นิยมวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ของตนเอง โดยมีรหัสขึ้นต้นว่า F หรือว่า FZ อะไรราวๆนี้อยู่ จึงทำให้เจ้า MT ศูนย์ เก้า ต้องวางจำหน่ายในทวีปอเมริกาเหนือด้วยชื่อ FZ นั่นเอง ทีนี้สาเหตุที่ทำให้ตัวรถ Yamaha FZ ศูนย์ เก้า มีโอกาสที่จะถูกนำมาวางจำหน่ายในบ้านเรา หลังจากปีที่มันได้ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลก ก็เพราะว่าในช่วงเวลานั้นทางผู้บริหารของทาง Yamaha เลือกที่จะทำตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม Big Bike ในบ้านเราโดยเอาตัวรถสเปคประเทศอเมริกาหรือว่าแคนาดาเข้ามาวางจำหน่ายนั่นเอง ก่อนที่ในราวอีก หนึ่งถึงสอง ปีถัดมาสุดท้ายแล้วตัวรถ Yamaha FZ ศูนย์ เก้า ก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นตัวรถ Yamaha MT ศูนย์ เก้า โดยมีจุดเปลี่ยนเพิ่มใหม่หนึ่งอย่างก็คือมีระบบ เอ บี เอส มาให้แล้วในตอนนั้น โดยสำหรับสเปคทางเทคนิคของตัวรถ Yamaha FZ ศูนย์ เก้า หรือ MT ศูนย์ เก้า รุ่นปี สองพันสิบสี่ ก็คือการที่มันจะมาพร้อมกับขุมกำลัง สาม สูบเรียง Double Head Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ใช้ชุดเพลาข้อเหวี่ยงแบบ Cross Plane Crankshaft ความจุ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี จากขนาดกระบอกสูบ เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร คูณช่วงชัก ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีดทำงานร่วมกับลิ้นเร่งไฟฟ้าขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากมิคุนิ และสั่งการด้วยระบบ วาย ซี ซี ที โดยกำลังสูงสุดที่ได้จากเครื่องยนต์ลูกนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า พี เอส ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก แปดสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ หก สปีด ตัดต่อกำลังด้วยระบบคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่นโดยที่ยังไม่มีระบบ slipper clutch มาให้แต่อย่างใด ส่วนความจุถังน้ำมันก็จะอยู่ที่ สิบสี่ ลิตร ชุดเฟรมของมันก็จะเป็นแบบอลูมิเนียม diamond frame โดยจะมีองศาแผงคออยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา และระยะ trail หนึ่งร้อยสาม มิลลิเมตร ส่วนระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ที่สามารถปรับเซตค่า preload แล้วก็ rebound ได้ และมีช่วงยุบค่อนข้างเยอะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นแบบโช้คต้นเดี่ยวปรับเซตค่า preload แล้วก็ rebound ได้เหมือนกัน โดยจะมีระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และทำงานร่วมกับชุดกลไกกระเดื่องทดแรง แล้วก็สวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ที่มีการออกแบบให้มีตัวดามบนเอาไว้ด้วยเพื่อความแข็งแรง ระบบเบรกของมันทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรกคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊ม radial mount สี่ pot โดยด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount หนึ่ง pot แทน ชุดล้อที่ให้มาก็จะเป็นชุดล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วลาย ห้า ก้านตัว Y ซึ่งยังคงเป็นลายเดียวกันกับที่ส่งมาถึงตัว mt ศูนย์เก้า หน้าตั๊กแตน และมันก็จะรัดด้วยยางไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้าขีดสิบเจ็ด ตามลำดับหน้าหลัง ส่วนระยะฐานล้อก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มิติตัวรถด้านยาว สองพันเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ด้านกว้าง แปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และด้านสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และสุดท้ายคือน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมอย่างที่เราได้กล่าวไว้ในข้างต้น โดยตอนที่ตัวรถถูกเปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราเป็นปีแรกมันก็สนนราคาเอาไว้ที่ราวๆ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และตอนนี้ราคาตัวรถมือสองน่าจะอยู่ในช่วงราวๆ สองแสน กลางๆกันแล้ว ส่วนในคลิปต่อไปเราจะมานำเสนอสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์โมเดลไหนจะมีเนื้อหาสาระอะไรมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีก ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ